สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยของชาวราศีมีน หรือลัคนามีน ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การทำนายก็จะแบ่งออกทั้งคนโสดที่มีคนคุย คนเป็นคู่เป็นครอบครัว และคนที่มีสถานะที่ไม่ชัดเจนหรือว่ามือที่สาม หรือว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะคะ ก็ลองมาดูซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็เป็นภาพลักษณ์โดยรวมของคนส่วนใหญ่ คนโสดที่ยังไม่เจอใครพ่อม่ายแม่ม่ายก็สามารถดูได้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางหรือว่าไกด์ไลน์ แต่อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปนะคะ แต่ก็อย่าได้คิดมากนะ อันนี้มาดูกันเลยดีกว่าว่าความรักของคุณในช่วงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง สำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนคนส่วนใหญ่นะคะ มาดูภาพไพ่กันซิคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้ Hanged Man สี่ดาบ สิบเหรียญ เจ็ดถ้วย Strength เด็กถือถ้วย Temperance แปดไม้เท้า อัศวินถือเหรียญ ไพ่สรุปของคุณได้สองถ้วยนะคะ มองว่าความรักในหลายคนต้องอดทนต่อไปก่อนนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าต้องอดทนต่อไปนะ จิตใจของคุณจะต้องเข้มแข็งนะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่แฮงแมนเลยนะ ในหลายคนมองว่าคุณน่ะในช่วงนี้ดูเครียดๆนะเกี่ยวกับความรักนะคะ แต่คุณก็ต้องอดทนอดกลั้นให้มากๆ พยายามใช้สติ สติมาปัญญาเกิดนะคะ แล้วก็ไพ่แฮงแมนมีความหมายว่าในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องอะไรอึดอัดกดดัน เครียดคิดมากเป็นกังวลนะคะ มีความสับสนเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้น หรือบางคนหัวอกกัดหนองนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่า มีเรื่องขื่นขมเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนะ น่าชื่นอกตมนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีคนรักแต่อยู่ดีๆคุยกันดีๆ มองว่าคนรักคุณอาจจะห่างๆไป หรือไม่ก็อาจจะไม่ค่อยสนใจคุณนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่ากุ้มอกกุ้มใจอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คุณก็เลยกลัวว่าเขาอาจจะมีใครอื่นนะคะ เขาถึงไม่สนใจคุณ ในบางครั้งคุณถามไถ่เขาไป ถามทีไรเขาก็อาจจะบอกว่ายุ่งยุ่งงานทุกทีนะคะ คุณก็เลยมีความกังวลใจในช่วงนี้ ส่วนคนโสดที่ไม่เจอใครพ่อม่ายแม่ม่ายมองว่ามีคนหลายคนเข้ามาอยู่นะ แต่แต่ยังไงก็ต้องดูให้ดีๆด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะเจอคนที่หวังผลประโยชน์กับคุณก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าผ่านมาก็ผ่านไป แต่มีคนหลายคนเข้ามา ลักษณะคนธาตุ ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ที่จะเข้ามา แล้วก็ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีกุมนะคะ ที่จะเข้ามานะ ยังไงก็ใจเย็นๆนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ ส่วนคนที่คุยๆกันอยู่หรือว่าคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวก็อย่างที่บอกนะ บางคน อาจจะยังอยู่ในสถานะที่ ยังไม่ชัดเจนหรือว่ายังมีอะไรคลุมเครืออยู่ก็ได้ ในช่วงนี้มีเรื่องไม่เข้าใจกัน แต่มองว่ายังไงก็กลับมาสร้างความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าไพ่สรุปของคุณได้สองถ้วย แล้วก็ได้ไพ่สิบเหรียญ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ ได้ไพ่ Temperance นะ ยังไงก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ มองว่ายังไงก็กลับมา return ปรับความเข้าใจมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งนะคะ เพราะว่าได้สิบถ้วย ได้สิบเหรียญ สองถ้วย แล้วก็ Temperance นะคะ ยังมีโอกาสที่ดี แต่เพียงแค่ว่า คุณและคู่หรือว่าคนรักจะต้องมีความเข้าใจกันนะคะ หรือไม่ถ้ามีเรื่องอะไรมีปัญหาอะไรก่อนหน้านั้น ก็ขอให้พยายามที่จะเข้าใจกันหรือไม่ก็ต้องยอมยอมกันบ้างนะสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ ก็ถือว่าคุณยังมีโอกาสที่ดีนะ เพียงแค่ว่าต้องใช้เวลาให้โอกาสแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แต่เนี้ยเรามาดูซิว่าเจาะลึกคนโสด คนโสดที่มีคนคุย คนเป็นคู่เป็นครอบครัว แล้วก็คนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน ดูซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เริ่มจากคนโสดที่มีคนคุยตัวตนของคุณมุ่งเน้นเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักความรักเป็นรองนะคะ มองว่าคุณน่ะ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจสูง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะ ถือว่าได้ไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่เพียงแค่ว่าไพ่ใบนี้อาจจะไม่มีเวลาให้กับคนรักนะ แต่เนี้ยมาดูซิว่าตัวตนของคนรักของคุณเป็นเช่นไร มองว่าเขาว่าอยากให้คุณเอาใจใส่เขาบ้างนะคะ มองว่าเขาอาจจะเรียกร้องความรักจากคุณ โหยหาความรักจากคุณ ให้คุณสนใจเขานะคะ เห็นไหมลักษณะเหมือนกับว่าเอามือป้องปาก ลองเรียกหาคุณน่ะ เหมือนกับว่าคุณไม่สนใจเขา ทำแต่งานอย่างเดียวนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขานะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคุณ มองว่าคุณน่ะอยากแต่งงานแล้วนะ อยากใช้ชีวิตคู่แล้วนะคะ บางคนมีโอกาสแต่งงาน หรือไม่ก็จดทะเบียนสมรส หรือไม่ก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไปสู่ขอเจรจาตกลงปรงใจใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันก็ได้นะ ภาพไพ่ใบนี้มีโอกาสแต่งงานสูงนะคะ สำหรับบางคนที่คบหาดูใจกันมานานแล้วนะคะ ถึงเวลาถึงโอกาสที่สมควรแล้วนะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของ คนรักของคุณแฮปปี้มีความสุขนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ มองว่าเขาเข้าใจคุณแล้วนะ ว่าคุณน่ะ ทำเพื่อเขาทุกอย่างเลยนะคะ ไพ่ใบนี้เขาแฮปปี้มีความยินดีเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมรับโอกาสดีๆที่คุณจะมีให้เขาในเร็ววันนี้นะคะ มีความเป็นไปได้ว่าบางคนแต่งงานกันแล้วก็อาจจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน บางคนอาจจะมีเกณฑ์การตั้งครรภ์เลยก็ว่าได้นะคะ เป็นภาพไพ่ที่ดีมากๆนะ ในช่วงนี้ คนรักคุณแฮปปี้มีความสุขแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่คุณจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่มาสู่ขอเขานะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์มองว่าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน เห็นไหมมีเกณฑ์การมองการไกลในอนาคตล่วงหน้าเอาไว้ด้วยนะคะ มองว่าคุณนะเป็นคนที่มีการวางแผนในอนาคตที่ดีเยี่ยมนะ ในการวางแผนในการใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนรักคุณ มีความสุข บางคนมีโอกาสได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นดีเห็นงามเกี่ยวกับความรักของคุณทั้งคู่ด้วยนะคะ มีความเป็นไปได้นะ สำหรับภาพไพ่ชุดนี้ในหลายคน มีเกณฑ์การแต่งงานใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน เปลี่ยนสถานะจากคนโสดเป็นคนที่ ใช้ อาจจะเปลี่ยนสถานะ จากคนโสดอยู่ในโหมดของคนเป็นคู่เป็นครอบครัว ก็มีความเป็นไปได้ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เป็นอะไรที่แฮปปี้มีความสุขมากๆเลยนะ ภาพไพ่ชุดนี้นะคะ ในหลายคนสมหวังนะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ แม่หมอก็ยินดีด้วยแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ อันนี้เรามาดูซิสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวล่ะ เป็นเช่นไร ตัวตนของคุณสองดาบมองว่าในช่วงนี้ มีเรื่องอะไรคุณลังเล ไม่แน่ใจ หรือว่ามีอะไรต้องตัดสินใจอยู่ก็ได้นะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คู่ หรือว่ามีอะไรต้องพูดคุยตกลงเจรจาต่อรองกัน มีเรื่องที่ต้องสื่อสารกันนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับสองดาบ แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับการพูด การสื่อสาร การกระทบกระทั่งทางวาจานะคะ ส่วนด้านตัวตนของคู่คุณมองว่าเขามีเรื่องทุกอกทุกใจนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาแบกปัญหาอะไรไว้นะคะ เพราะว่าไพ่สิบไม้เท้าเลยนะ มองว่าเขาอาจจะมีปัญหาอะไรหนักอกหนักใจอยู่ก็ได้ มีเรื่องกุ้มอกกุ้มใจ แบกรับปัญหาภาระรับผิดชอบเอาไว้ก็ได้นะคะ มองว่าในช่วงนี้เขาไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะ มีเรื่องทุกข์ใจค่อนข้างสูง ส่วนด้าน ความคิดความรู้สึกของคุณ คุณก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ในใจของคุณน่ะ มีเรื่องคิดมาก มีความกังวลใจ แล้วก็มองว่าความรักของคุณดีไม่ดีก็โทษแต่เวรกรรมนะคะ มองว่าภาพไพ่คุณได้ไพ่จัดเมนต์หรือไพ่เกี่ยวกับเวรกรรมอ่ะ หรือคุณรอคอยอะไรอยู่ก็ได้นะในช่วงนี้ อาจจะมีการรอคอย คนรักอยู่ก็ได้ บางคนอาจอยู่ห่างไกลกันหรือว่ามีปัญหากัน ก็กำลังรอคอยที่จะติดต่อหรือว่าตัดสินใจร่วมกันนะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคู่คุณ เขาก็ทุกข์ไม่แพ้คุณเลยนะคะ มองว่าเขาทุกข์ใจ มีอะไรเขาก็ไม่บอกคุณนะคะ เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่เก็บเอาไว้ในใจอ่ะไม่เปิดเผยนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างอาจจะมีความทุกข์พอๆกันก็ได้ แต่บอกใครไม่ได้นะคะ ก็เลยเก็บเอาไว้ในใจอ่ะ แต่นี้มาดูซิไพ่ความสัมพันธ์เป็นเช่นไร มองว่าความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างดีนะ มีความสุขนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคู่คุณก็มีความสดใสเกิดขึ้น แสดงว่าต่างคนต่างจะกลับมาเข้าใจกัน มาพูดมาคุยมาตกลงมาเคลียร์กันนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรขัดแย้งกัน ก็สามารถที่จะเริ่มต้นกันใหม่ที่ดี มีความสุข มีความสดใสในอนาคตวันข้างหน้า กลับมาเข้าใจนะคะ แล้วก็ให้โอกาสกัน ก็ถือว่าใช้ได้นะ ในไพ่ความสัมพันธ์นะคะ ถือว่าแฮปปี้มีความสุขเกิดขึ้นนะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหากันหรือว่ามีเรื่องขัดแย้งกันนะคะ มองว่ากลับมาเข้าใจกันอีกครั้งนะ แล้วก็ให้โอกาสที่ดีต่อกัน ก็ถือว่ายังมีวันที่ดีนะคะสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว แม่หมอก็ดีใจแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ แฮปปี้มีความสุขตามๆกันเลยนะคะ เพราะว่าไพ่พื้นฐานของคุณได้สองถ้วย ถือว่าคุณและคู่เป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงต่อกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็ยั่งยืนยาวนานนะ แต่นี้ไปดูซิว่าคนที่มีสถานะที่ไม่ชัดเจน หรือว่ามีความรักเป็นมือที่สาม ดูซิว่าความรักของคุณเป็นเช่นไร ตัวตนของแฟนคุณได้ไพ่ฤาษี มองว่าเขาก็เป็นผู้ใหญ่ดีนะคะ มีจิตใจที่ดี มีความอบอุ่นนะคะ ส่วนตัวตนของคุณมือที่สาม คุณก็ได้ไพ่พระนะ แสดงว่าต่างคนต่างก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ใช้เหตุผลมากกว่านะ บางคนอาจจะเจอกันในสถานที่ปฏิบัติธรรม หรือว่าทำบุญทำทานร่วมกันก็ได้ ก็เลยได้เจอกันนะคะ แต่มองว่าความรักของคุณนั้นอาจจะเป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่าต่างคนต่างฝ่ายอาจจะใช้ธรรมะเข้ามานะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่าความรักคุณเป็นเช่นไร เพราะว่าต่างคนต่างก็เป็นผู้ใหญ่นะ แล้วก็ใช้เหตุผลพอๆกันนะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของแฟนคุณมองว่าเขาก็พยายามห่างๆคุณออกมานะ หรือไพ่ใบเนี้ยเขาหันหลังให้คุณต้องการ move on หรือไม่ก็มีเรื่องน้อยใจคุณอยู่ก็ได้ หรือว่าต่างคนต่างอาจจะลดสถานะความรักความสัมพันธ์กลายเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ บางคนมองว่าเป็นคนรักกันไม่ได้ ก็เลยคล้ายๆว่าพยายามที่จะลดสถานะความรักความสัมพันธ์ เหลือเพียงแค่เพื่อนเท่านั้นนะ เพราะว่าต่างคนต่างก็หันหลังให้กันนะคะ ไม่สามารถรักกันได้นะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่ ความรักระหว่างคุณแล้วก็ แฟนของคุณน่ะไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่ และสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณและคนรักต่างคนต่างก็บล็อกกันไว้นะคะ ไม่ติดต่อนะคะ ได้แปดดาบ แล้วก็ได้เดอะมูนนะ ของแฟนคุณได้แปดดาบ เขาก็บล็อกคุณไว้ไม่ติดต่อ ส่วนคุณก็เศร้าโศกเสียใจนะคะ หมดอาลัยตายอยาก แต่ต่างคนต่างก็พยายามที่จะห่างๆกันนะ ในช่วงนี้นะคะ มองว่าความรักความสัมพันธ์ของมือที่สามไม่สดใสเท่าไหร่นะ ต่างคนต่างก็พยายามที่จะ ใช้สตินะคะ พยายามที่จะมีเหตุผล แล้วก็เหลือเพียงแค่ความเป็นเพื่อนเท่านั้นนะคะ หรือบางคนอาจจะห่างๆกันไป แล้วก็พยายามที่จะไม่ติดต่อกันในช่วงนี้นะคะ ยังไงแม่หมอ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆกันต่อไปนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ